Three one six.
I'm alive, I'm alive. 나는 준비됐지. Let's go together, man. I'm alive, I'm alive. 날 따라와라. Let's go together, man.
ตอนนี้ก็แค่มาแดนซ์กัน Tonight is have fun ฮะ ไม่ต้องคิดมากแค่มาสนุกกัน
สวัสดีครับพวกเรา Three One Six
แนะนำตัวทีละคนไหมครับ
สวัสดีครับผมฮิวโก้ครับ
สวัสดีครับผมบีครับ
สวัสดีครับผมเอ็มครับ
สวัสดีครับผมโตชิครับ
สวัสดีครับผมต้นครับ
What's up สวัสดีครับชื่อดีเซนนะครับ
สวัสดีครับชื่อคิมครับ
ก็พูดถึง feedback จากแฟนๆนะครับผมตั้งแต่พวกเราได้เดบิวต์ไปนะครับสำหรับซิงเกิลแรกนะครับผม TARARA นะครับผมก็เรียกว่าแฟนๆให้การตอบรับอย่างดีนะครับผมเพราะว่าพวกเราเนี่ยก็ train กันมาประมาณปีครึ่งเกือบสองปีเลยนะครับผมแฟนๆแฟนคลับทุกคนก็เรียกว่าติดตามเราตั้งแต่ก่อนที่จะ เอ่อได้เดบิวต์แล้วก็ช่วงฝึกเนี่ยก็คอยเฝ้ารอคอยผลงานของพวกเรานะครับผมก็เลยพอวันแถลงข่าวเนี่ยก็เรียกว่ามาเชียร์พวกเราอย่าง
เพื่อน
ล้นหลามเลยครับผม
สนุกครับ เพราะว่าผมชอบคนไทยอยู่แล้ว แล้วก็เพื่อนๆก็นิสัยดีครับ แล้วก็คุยรู้เรื่อง
ผมรู้สึกมีความสุขมากๆครับ เพราะว่าคนเกาหลีคือคนไทยอยู่ด้วยกัน ดีใจมาก
อ๋อทำไมพูดไทยชัดจังเลยอะคะ
ผมยังไม่ชัดครับ
ก็สำหรับทีมอยู่ที่ไทยประมาณสิบปีแล้วครับ ก็เลยพูดได้อยู่
ผมก็หลังจากที่ปล่อยเพลงมานะพวกเราก็เรียกว่ายัง train อยู่นะครับผมแล้วก็เตรียมตัวสำหรับซิงเกิลต่อไปด้วยครับผมเพราะว่าซิงเกิลต่อไปของเราก็จะปล่อยในเอ่ออีกไม่กี่เดือนนี้ครับเออสำหรับเพลงแรกที่ผ่านไปเนี่ยก็จะเป็นแนวฮิปฮอปนะครับผมแต่เพลงต่อไปเราก็จะ เอ่อที่เป็นแนว future bass นะครับผมเป็นแนวใหม่นะครับผมน่าจะเป็นเพลงช้านะครับผมที่ตอนนี้กำลังทำกันอยู่แต่ว่ามันมีหลายเพลงนะครับผมก็เดี๋ยวจะให้รอติดตามกันดีกว่าว่าเพลงต่อไปจะเป็นท่าเด็กของแต่ละ
ใช่
จริงๆท่าเด็กโดยรวมเลยของวงเนี่ยจะเป็นจะเป็นเรียกว่าเป็นท่าไหว้นะครับผมเพราะว่าซิงเกิลแรกของเราเนี่ยท่อนฮุกจะเป็นท่าไหว้
โชว์เลยดีกว่า
เราอยากจะให้เป็นท่าจำนะฮะเต้นพร้อมกันนะฮะหนึ่งสองสามซ้าย อ่าประมาณนี้ครับผมเป็นเรียกว่าเป็นท่าจำนะครับเด็กถึงผู้ใหญ่เต้นได้ทุกคนครับ
รู้สึกดีใจมากครับก็เราได้มาอยู่ในจุดนี้ในจุดที่อ่า ตอนแรกตอนตอนตอนแรกคือเป็นความฝันของพวกเราพื้นฐานอยู่แล้วครับผมแล้วก็ไม่คิดว่าจะทำมันสำเร็จจริงๆนะครับวันนี้ได้มีเพลงของตัวเองก็ดีใจมากครับ
อืม
ก็ดีใจครับผมเพราะว่า จากเด็ก cover dance นะครับ ได้มาเป็นศิลปินก็ มันเกินความฝันจริง ๆ ครับ แต่ว่าเราก็ยังไม่อยากหยุดฝันแค่นี้ครับ เราเราอยากฝันไปให้ไกลกว่านี้อีกครับ อ่ะคิมอยากจะฝันไหม
ก็ คือคิมก็ดีใจนะครับ เพราะว่าเป็นคนเกาหลีเปิดตัวที่ไทย แล้วก็เดบิวต์ที่ไทยนะครับ แต่ว่ามีเพลงของตัวเองเป็น ภาษาไทยและแบบรู้สึกดีใจมากๆนะครับ เพราะว่า ภาษาเกาหลียังได้อยู่ครับแต่ว่าภาษาไทยผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะได้หรือเปล่า แต่ว่า สุดท้ายผมก็ได้ครับ ได้อยู่ก็เลยผมก็แบบดีใจมากๆนะครับ
เข้าใจมาก
ดีใจมาก
แซวเพื่อน
ๆมีความสุขครับเพราะว่าเพราะว่า 우리 노래가 있다라는 것 자체가 <laughs> 자체가 굉장한 큰 의미가 있기 때문에 너무너무 행복하고 ตื่นเต้นมากๆครับ
ไม่ครับที่มีเพลงของพวกเราครับให้ ตัวพี่ดีเซเว่นรู้สึกว่าตื่นเต้นนะครับ ก็เลยเขาดีใจมากๆนะครับ
ครับผม
ครับสำหรับผมนะครับก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ของชีวิตครับที่ได้มาทำตรงนี้นะฮะก็รู้สึกภูมิใจแทนพ่อแม่นะครับ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับทุกคนสำหรับกระแสตอบรับที่ดีครับรู้สึกดีใจมากครับขอบคุณครับ
ครับก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้รับโอกาสแล้วก็ จะทำมันให้เต็มที่และดีที่สุดนะครับ
ดีครับดีครับ
อ๋อผมยังไม่ได้พูดเลยนะ
ยังครับ
ซูเปอร์สตาร์
ความรู้สึกของผมนะครับ ก็
ดีครับ
รู้สึกดีครับ ดีครับ ถ้าปล่อยเพลงแล้วรู้สึกดี รู้สึกดีมากๆครับผมเพราะว่าเรียกว่าผมก็ตามฝันมาเรียกว่าทางนี้มานานแล้วนะครับ ผมก็พอถึงจุดนี้ปุ๊บก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันพอวันที่ได้ปล่อยเพลงจริงๆก็รู้สึกว่าเอ้ยเหมือนฝันเลยนะครับ ก็พอวันนี้มีเพลงเป็นของตัวเองเนี่ยก็รู้สึกว่า เอ่ออยากจะได้มีโอกาสที่จะทำเพลงตอนนี้เนี่ยแล้วก็ทำเพลงต่อไปเรื่อยๆนะครับผมที่จะตามฝันของตัวเองไปเรื่อยๆครับ
ก็ อันดับแรกคือต้องปรับตัวเรื่องวัฒนธรรมก่อนครับผมเพราะเราจะวัฒนธรรมต่างกันเล็กน้อยครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของภาษาครับผมที่เราจะต้องแบบเหมือนกับต้องพยายามเรียนรู้กันนะครับผมค่อยๆซึมซับไปเรื่อยๆครับ ก็ เน้นหลักเรื่องของกินครับผมก็ <laughs> ก็ได้กินอาหารเกาหลีบ่อยขึ้นครับดีใจครับผมอาหารเกาหลีที่ไทยแพงนะ
อร่อยอร่อย
มีกันคนอื่นเป็นไงบ้างคะ
ก็สำหรับโก้น่าจะเป็นเรื่องของภาษาครับ เพราะว่าเราพูดคนละภาษาครับ ก็เลยทำให้การสื่อสารอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ก็แต่ว่าก็ดีครับเพราะว่ามีคิมเข้ามาแล้วก็ช่วยให้พวกเรานะครับสื่อสารง่ายขึ้นครับ ถึงแม้ว่าอาจจะงงนิดหน่อย
เดี๋ยว ไทยไง
ครับสำหรับผมก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆครับที่ไม่เคยเจอในชีวิตนะครับก็อย่างเช่นเรื่องวัฒนธรรมเรื่องภาษาเรื่อง การใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ในชีวิตก็รู้สึก ดีใจมากครับผม ครับ
ก็พูดกันหมดแล้วนะครับ ก็เหมือนกันหมดอ่ะ เหมือนกันครับ
เอาแต่ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นโดยรวมน่าจะเป็นเรื่องการ train นะเพราะว่าบ้านเราศิลปิน บ้านเรากับที่เกาหลีจะต่างกันตรงที่การฝึกซ้อมนะครับผมเพราะว่าบ้านเราเนี่ยเวลา train สอนร้อง train ร้อง train เต้นเนี่ยก็จะเรียกว่านัดมาซ้อมสองสามชั่วโมงแล้วก็กลับบ้านแล้วก็นัดใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ของว่าของ ทางค่ายเราเนี่ยจะต้องอยู่ด้วยกันเลยนะครับผมทุกวันนะฮะมีจะมีที่พักแล้วก็ อยู่รวมกันนะแล้วก็ซ้อมตั้งแต่เช้าถึงดึกอย่างนี้ทุกวันครับผมก็จะเรียกว่า train หนักมากนะก็เลยอาจจะไม่คุ้นเคยกันแต่ก็ต้องตั้งใจซ้อมตั้งใจฝึกนะเพื่อที่จะได้มีเพลงในวันนี้เออสไตล์เพลงจะเป็นแนวฮิปฮอปนะครับผม เออ แล้วก็ เพลงเนี่ยชื่อว่า TARARA นะครับผมเป็นเป็นภาษาเกาหลีนะครับผมภาษาไทยแปลว่าตามเรามานะฮะหรือว่าให้มาสนุกกับพวกเราให้แฟนคลับให้ทุกคนที่ฟังเพลงนี้มาสนุกกับพวกเราแล้วก็ได้รู้จักกับพวกเรามากขึ้นดีกว่า
จะร้อนหนาวไม่หวั่น หากมีเธอเคียงข้างกัน We can be as one oh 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 oh
ครับ เดี๋ยวจะไม่ได้ฟังเป็นเพลงกัน ฟังใน เอ็ม วี เต็มเต็มเพลงเลยนะครับผมก็สามารถติดตามนะครับผม เอ็ม วี ของพวกเรานะซิงเกิลแรกนะผม TARARA ได้ในเอ่อ YouTube นะครับผม ศูนย์ สาม หนึ่ง หก Entertainment นะครับผมแล้วก็สามารถอัปเดตงานของพวกเราได้เลยใน Facebook นะครับผม สาม หนึ่ง หก Three One Six แล้วก็ใน Instagram ด้วยนะครับผม สาม หนึ่ง หก underscore official ครับผม สำหรับวันนี้พวกเราก็ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ True Life.